สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา ลองมาเจาะลึกเรื่องราวของท้าวเวสสุวัณกันนะคะ จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยคือมองเผินๆเหมือนเราจะรู้จักท่านดีอยู่แล้วนะคะ แต่พอไปดูที่มาที่ไปจริงๆ โอ้โห มีอะไรที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ จากผู้พิทักษ์ในคัมภีร์พุทธกลายมาเป็นมหาเทพองค์สำคัญในวัฒนธรรมไทยไปเลย
ใช่ครับ แล้วไอ้จุดเปลี่ยนการตีความที่มันหลากหลายเนี่ยแหละครับที่ น่าสนใจมาก คือจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยจะเห็นเส้นทางเลยตั้งแต่แบบรากเดิมในพระไตรปิฎกแล้วก็มีการผสมผสานความเชื่อต่างๆ เข้ามาจนกลายเป็น ปรากฏการณ์ความนิยมอย่างทุกวันนี้เลยครับ ลองมาไล่ๆดูครับ
งั้นเราเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าค่ะ เอาตั้งแต่จุดเริ่มต้นในคัมภีร์พุทธเลยนะคะ อันนี้น่าทึ่งมากคือท่านไม่ได้สตาร์ทจากการเป็นเทพเลย แต่เป็น พราหมณ์ชื่อกูเวนที่แบบทำทานเยอะมากๆมากๆ
ใช่ครับทำมหาทานเลยนะ
บริจาคกำไรจากโรงหีบอ้อย คือทำบุญต่อเนื่องกันนานถึง 20,000 ปี โห
ครับ จนบุญส่งผลให้ไปเกิดเป็นเทพบนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา ซึ่งเป็นชั้นที่แบบใกล้โลกมนุษย์ที่สุดนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
สานะก็เลยได้ชื่อใหม่เป็นเวสสวรรณแปลว่าผู้มีชื่อเสียงโด่งดังอะไรทำนองนั้นครับ
แล้วบทบาทบนสวรรค์ล่ะคะ เป็นยังไงต่อ
อันนี้ก็สำคัญมากครับ ท่านเป็นหนึ่งในท้าวมหาราชทั้ง 4 หรือที่เราเรียกท้าวจตุโลกบาลนะครับ คอยดูแลทิศเหนือแล้วก็คุมยักษ์ทั้งหมดเลย
คุมยักษ์
ครับ แล้วก็มีหน้าที่คอยตรวจดูคุณธรรม ความดีความชั่วของมนุษย์ในวันพระด้วย แต่บทบาทที่ส่งผลกับความเชื่อในไทยมาก ๆ เลยนะ คือการเป็นผู้พิทักษ์พระพุทธศาสนา
อ๋อ ที่ท่านถวายมนต์
ใช่ครับ ถวายมนต์อาตานาติยปริตให้พระพุทธเจ้า เป็นบทสวดป้องกันภัยจากพวกอมนุษย์ที่ไม่ดีนะครับ ให้ชาวพุทธใช้ป้องกันตัวกัน นี่แหละครับที่มาของพิธีสวดพานยักษ์ในบ้านเรา
แล้วก็มาถึงจุดที่แบบโอ้โหพีคสุดในคัมภีร์เลย คือท่านไม่ได้เป็นแค่เทพที่มีฤทธิ์เฉยๆนะคะ
ใช่ใช่ครับ ตรงนี้แหละครับที่มันดูขัดแย้งกันเอง แต่ก็น่าสนใจมาก คือการที่ท่านบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันเนี่ยมันเปลี่ยนทุกอย่างเลย
พระโสดาบัน
ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เป็นจอมทัพยักษ์ ถือกระบอง มีบริวารเป็นยักษ์หน้าเกรงขาม แต่กลับฆ่าใครโดยเจตนาไม่ได้อีกแล้ว
อ้าวเหรอคะ เพราะเป็นพระอริยะ
ถูกต้องครับ เพราะธรรมะข้อนี้มันค้ำอยู่ คือห้ามปาณาติบาตโดยเจตนา ทำให้เราต้องมองอำนาจท่านใหม่หมดเลย มันไม่ใช่อำนาจแบบฆ่าฆ่าฟันฟัน แต่เป็นอำนาจโดยธรรม อำนาจจากบุญบารมีล้วนๆ
โอ้โห
นี่คือสภาวะที่แบบเขาเรียกว่านักบุญในครามนักรบเลยครับ
น่าคิดมากเลยค่ะ แล้วภาพลักษณ์แบบนี้พอมาถึงเมืองไทยมันเปลี่ยนไปหรือผสมกับความเชื่ออื่นยังไงบ้างคะ
ชัดเลยครับ จุดนี้ชัดเจนมาก โดยเฉพาะอิทธิพลจากทางพราหมณ์ฮินดู ซึ่งเขาก็มีเทพชื่อท้าวกุเวนเหมือนกันเป๊ะเลย
อ้าว ชื่อเดียวกันเลยเหรอคะ
ครับ แต่ในเวอร์ชันฮินดูเนี่ย ท่านเป็นเทพแห่งความมั่งคั่ง ร่ำรวย หรือธนบดี ลักษณะก็จะอ้วนๆหน่อย ท้องพรุยๆซึ่งภาพจำนี้มันเข้ามากับพ่อค้าอินเดียสมัยก่อนนานแล้วล่ะครับ บวกกับเรื่องในรามเกียรติ์อีก ที่ท่านเป็นพี่ชายต่างแม่ของทศกัณฐ์
อ๋อ มีในรามเกียรติ์ด้วย
ครับ มันเลยเกิดการผสมปนเปหลอมรวมกัน กลายเป็นภาพเทพในไทย ที่มีสองบทบาทเด่นๆเลย
บทบาทแรกก็คือที่เราคุ้นๆกัน เป็นราชาแห่งยักษ์ที่คอยไล่ผี อันนี้ก็เหมือนต่อยอดจากในคัมภีร์เดิมเลยนะคะ
ใช่ครับครับ
พวงยันกันผีให้เด็ก หรือรูปปั้นยักษ์ดุๆถือกระบองตามวัด อย่างยักษ์วัดแจ้ง ยักษ์วัดพระแก้ว ที่เป็นทวารบาล เฝ้าประตู หรือที่เห็นเป็นยักษ์แบกฐานเจดีย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกต้องครับ อันนั้นคือบทบาทเดิมที่ชัดเจน ส่วนอีกบทบาทที่แบบมาแรงมากๆ มากๆ ในยุคนี้เลยนะ คือการเป็นเทพแห่งโชคลาภความร่ำรวย
อันนี้คือที่มาจากทางฮินดู
เต็มๆเลยครับ รับอิทธิพลจากท้าวกุเวรของฮินดูมาเลย คนก็เชื่อกันว่า บูชาแล้วจะค้าขายดี มีโชคมีลาภถึงขนาดมีการตีความชื่อเวสสุวรรณใหม่เลยนะ ว่ามาจากเวสสะคือพ่อค้า บวกกับสุวรรณะคือทองคำ
โห ตีความไปทางนั้นเลย
ครับ ซึ่งมันสะท้อนชัดมากในพวกวัตถุมงคลรุ่นใหม่ๆ ที่เน้นพุทธคุณด้านนี้เลย อย่างเหรียญจำปีของหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนี่ดังมากนะ ต่างจากรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณยุคเก่าๆ อย่างของท่านเจ้าคุณศรีวัดสุทัศน์เนี่ย อันนั้นจะเน้นไปทางมหาอำนาจป้องกันภัยเป็นหลักครับ
กลายเป็นว่าเทพองค์เดียวตอบโจทย์ได้ทั้งเรื่องความกลัวแบบกลัวผี แล้วก็ความหวังคืออยากรวยเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ ครบเลย
แล้วทีนี้การบูชาแบบที่เราเห็นกันเยอะๆค่ะ อย่างการบวงสรวงใหญ่ๆ หรือการเน้นที่วัตถุมงคลมากๆเนี่ย มันสอดคล้องกับแก่นเดิมแค่ไหนคะ
อันนี้เป็นประเด็นที่น่าคิดเหมือนกันครับ คือถ้ามองในมุมพุทธศาสนาจริง ๆ นะครับ การบูชาที่เน้นการขอผลประโยชน์มากๆ แบบบวงสรวงใหญ่โต หรือไปยึดติดว่าวัตถุมงคลเนี่ยขลังเอง โดยไม่เข้าใจธรรมะเบื้องหลังเลยเนี่ย มันอาจจะเข้าข่ายศีลพัปตปรามาส
ศีลพะตะปรมาส
ครับ คือการยึดมั่นในพิธีกรรมแบบงมงาย ซึ่งทางพุทธถือว่ามันเป็นสิ่งที่ขวางทางนิพพานได้เหมือนกัน
อ๋อค่ะ
แนวทางที่อาจจะตรงกว่าคือการบูชาที่คุณธรรมของท่าน ระลึกถึงความดีท่าน อย่างเช่น การให้ทานที่ท่านเคยทำหรือการที่ท่านเป็นพระอริยบุคคล แล้วเราก็น้อมนำคุณธรรมนั้นมาทำเอง หรือถ้าจะทำบุญให้ท่านก็ทำแบบเทวตาพลี
เทวตาพลีคือยังไงคะ
คือเราทำความดี แล้วก็อุทิศส่วนบุญกุศลนั้นไปให้ท่าน เป็นการแสดงความเคารพ ไม่ใช่การไปติดสินบนหรือขออย่างเดียวครับ
โห ภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ จากพราหมณ์ใจบุญ สู่เทพผู้พิทักษ์ธรรมที่เป็นพระอริยะ แล้วกลายมาเป็นมหาเทพสองบทบาทที่คนไทยนิยมบูชากันแพร่หลายมากๆ มันสะท้อนการปรับตัวการผสมผสานความเชื่อในสังคมไทยได้แบบน่าทึ่งจริง ๆ นะคะ
จริงครับ ปรากฏการณ์นี้มันชี้ให้เห็นเลยว่าศรัทธาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องจิตวิญญาณส่วนตัวเพียวๆนะ แต่มันโยงกับสังคม เศรษฐกิจ และก็สื่อด้วย แยกกันไม่ออกเลย แม้ว่าบางมุมมันอาจจะดูห่างจากแก่นธรรมเดิมไปบ้างก็ตามที
และนี่ก็อาจจะเป็นคำถามทิ้งท้ายให้เราลองกลับไปคิดกันต่อนะคะว่า การที่เทพองค์เดียวเนี่ยสามารถตอบสนองได้ทั้งความกลัวพื้นฐานของคนเรา คืออยากให้ปกป้องคุ้มครอง แล้วก็ความปรารถนาพื้นฐาน คืออยากได้โชคลาภอยากร่ำรวย มันกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับความต้องการลึกๆ ในใจของเรากันแน่
ครับ น่าคิดต่อมาก
แล้วถ้าเราเข้าใจสถานะที่แท้จริงของท่าน ตามคัมภีร์เดิมที่เป็นนักบุญในคราบนักรบอย่างถ่องแท้แล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองหรือวิธีที่เราบูชาท่านในปัจจุบันนี้ไปได้บ้างไหมคะ